สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีการใช้ระบบน้ำนะคะด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ ถ้าในจำนวนพื้นที่เยอะๆนะคะ อาร์ ดี ของเราก็จะมีการใช้ในระบบน้ำก็คือหยอดลงโอ่งนะคะ ทุกๆ สิบห้า วันนะคะ เพื่อเพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะ อาร์ ดี ของเราหนึ่งขวดนะคะ ใช้ได้ต่อพื้นที่ สิบ ไร่นะคะ ค่ะ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะคะ เป็นสาร organic นะคะ ขายฮอร์โมน พลังเซลล์ตั้งต้นเนื้อเยื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การสังเคราะห์แสงและการดูดซึม มีผลต่อกระบวนการเจริญเติบโต และเพิ่มคุณภาพผลผลิตของพืช มีจากงานวิจัย บี พี สองพันสิบเก้า นะคะ นวัตกรรมสูตรเข้มข้น เพิ่มพลังงานให้เซลล์พืช เพิ่มออกซิเจนให้รากนะคะ เพิ่มการเปลี่ยนรูปสารอาหาร ไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอะตอมพลังงานประจุไฟฟ้านะคะ ไอออนเพิ่มการแลกเปลี่ยนประจุบวก เป็นสูตร ที่เหมาะสมนะคะ ในการเพิ่มปริมาณสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะ ในดินนะคะ และ น้ำลดโลกร้อนลดปุ๋ยยานะคะ ผลิตภัณฑ์มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ตีพิมพ์เมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดค้นวิจัยโดยดร.กร สุขเกษมนะคะ ผู้ผลิตและจำหน่ายบริษัท อิมมูซินเนยีจำกัดนะคะ ดร.กร สุขเกษม ผู้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ นวัตกรรมทางเกษตรนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ อาร์ ดี และอยากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ราคาต่อขวดนะคะ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ถ้าสองขวดขึ้นไปราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หกขวดแถมหนึ่งขวดราคา สามพันหกร้อย บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจก็โทรมาได้เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสม อาร์ ดี นะคะ ลงในโอ่งน้ำนะคะ ทุกๆสิบห้าวันเราจะมีการมาผสมนะคะ เราก็เทลงไปเลยนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ พื้นที่ของเราก็ประมาณ ยี่สิบ ไร่นะคะ แล้วก็ต้องเทไป สองขวดนะคะ วิธีนี้เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อประหยัดเวลานะคะ ในพื้นที่ที่จำนวนมากนะคะ ปกติเราจะเดินหยอดทีละต้นนะคะ เราทำวิธีนี้เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะ ในการดูแลนะคะ การดูแลของเราเราก็จะใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ ช่วยในการดูแลนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจที่อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของเราก็โทรมาได้นะคะ เบอร์ก็ให้ไปแล้วก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ และข่าวสารอัปเดตในช่อง YouTube ของดรกรสุขเกษมนะคะ แอดกรสุขเกษมนะคะ หลังจากที่เราผสม อาร์ ดี ลงไปในโอ่งน้ำแล้วนะคะ ระบบน้ำของเราก็จะกระจายไปตามท่อน้ำที่เราวางไว้นะคะ แล้วก็จะลงสู่สวนนะคะ แล้วก็จะมีการเปิดน้ำทุกๆวัน แต่ว่าใน อาร์ ดี ของเราเราจะใส่ทุกๆสิบห้าวันนะคะ เพื่อเป็นการดูแลนะคะ นี่ก็คือเป็นระบบน้ำของเรานะคะ มีการต่อท่อนะคะ ตั้งระบบน้ำนะคะ แล้วก็จะไหลไปตาม ระบบของเรานะคะ ที่เราตั้งไว้นะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็โทรมาได้หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดนะคะ โทรมาได้เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม ค่ะ